สวัสดีค่ะ พบกับ DB Academy และณัฐลินีนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะ การทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามมีการออกข้อสอบบ่อยครั้งมาก ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยการทำข้อสอบหนังสือบอกกล่าวทวงถาม มีคะแนนที่ สิบถึงสิบสอง เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ณัฐลินีเลยจะมาพูดถึงการเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามค่ะ
การเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถาม โนติสหรือหนังสือบอกกล่าวทวงถามเป็นหนังสือบอกกล่าว หรือทวงถามล่วงหน้าให้ลูกหนี้ปฏิบัติตามสิทธิกฎหมายคุ้มครอง โดยโนติสจะกำหนดระยะเวลาไว้ให้ปฏิบัติตามค่ะ อาจจะเป็น สาม วัน เจ็ด วัน สิบห้า วันแล้วแต่ความเหมาะสม การยื่นหนังสือบอกกล่าวทวงถามนั้น เป็นเอกสารที่เจ้าหนี้หรือผู้ที่จะใช้สิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งทางกฎหมาย เพื่อบอกกล่าวหรือแจ้งไปยังลูกหนี้ค่ะ โดยบางกรณีโดยสภาพแห่งข้อหาแล้ว การโต้แย้งสิทธิอาจจะไม่ชัดเจนพอค่ะ หรือบางกรณีมีกฎหมายบังคับไว้ว่า ต้องมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามก่อนนะคะ ถึงจะยื่นฟ้องได้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคดีที่จะต้องยื่นหนังสือบอกกล่าวทวงถามค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการโต้แย้งสิทธิที่ชัดแจ้งอยู่แล้วในคดีละเมิดรถชนผู้เสียหาย ก็เป็นกรณีที่ไม่ต้องยื่นหนังสือบอกกล่าวหรือบอกกล่าวทวงถาม ก็สามารถมีอำนาจฟ้องได้เลยค่ะ การยื่นหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปยังลูกหนี้ เพื่อให้เกิดการเจรจาหรือการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเบื้องต้นค่ะ หรือลดปริมาณการทำคดีขึ้นสู่ศาล อาจจะถือว่าเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเบื้องต้น มีหลักกฎหมายอะไรบ้างให้เจ้าหนี้จะต้องยื่นหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปยังลูกหนี้ก่อนเสมอ หากไม่มีการยื่นหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ท่านก็อาจจะเสียสิทธิในการรับชำระหนี้ด้วยนะคะ แต่ก็มีคดีบางประเภทค่ะ ที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องมีการบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ก่อนฟ้อง ซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขก่อนฟ้องค่ะ ในหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะคะ จะพูดถึงนิติสัมพันธ์ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร และเขียนถึงการโต้แย้งสิทธิ์ค่ะ และหน้าที่ที่พึงมีต่อกัน และสุดท้ายจะเป็นการบอกกล่าวผู้บอกกล่าวมีความประสงค์อย่างไร
ข้อนี้นะคะจะเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจติวสอบทนาย และสำหรับท่านใดที่ยังมองภาพไม่ออกว่ารูปแบบการเขียนหนังสือทวงถามเขียนยังไง ที่นี่เรามีหนังสือบอกกล่าวทวงถามจากสำนวนจริง ให้ผู้เรียนได้ศึกษา หากผู้เรียนสนใจทำหนังสือบอกกล่าวทวงถาม สามารถฝึกทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งทางเรามีทีมทนายและเสมียนทนายคอยให้คำปรึกษาแนะนำอย่างใกล้ชิดค่ะ และผู้ที่สนใจสมัครเรียน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยนะคะ